คุณผู้ชมครับกลับมาอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานนี้ช่อง8เรานำเสนอใครฆ่าสุชาติต้องตั้งเรื่องแบบนี้เลย
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมพี่สุชาติเนี่ยตอนแรกเนี่ยเหล่าเพื่อนบ้าน
อืม
ที่นั่งฉลองกันอยู่ที่สมุทรสงครามอ้างว่าพี่สุชาติกลับมาแล้วล้มแล้วก็ตายตำรวจพลิกศพเจออกตรงเจอรูตรงอก
ค่ะ
ก็เลยบอกเฮ้ยมันโดนปืนนี่หว่าขอย้อนกลับไปวงจรปิดตัวเมื่อวานก่อนเอาตั้งแต่พี่สุชาติตอนที่เห็นแสงไฟก่อนนะทีมงานตัวสำคัญคือพี่สุชาติเนี่ยออกบ้านไปตอนตี 3 แล้ววนกลับเข้ามาก่อนจะสว่างนี่คือตอน6
อืม
โมงเช้าตอนกำลังจะเกิดเรื่องแล้วเพื่อนในวงเล่าอ้างว่าเนี่ยเขาน่าจะโดนทำร้าย
ค่ะ อืม
จนเมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ยออกหมายจับลูกเจ้าของบ้าน
ค่ะ
แล้วก็บอกเฮ้ยคดีนี้มันไม่ใช่แล้วคดีนี้มันคือการฆาตกรรมเกิดขึ้น แล้วที่สำคัญคนในวงเล่าโกหก
อืม
คุณผู้ชมฮะนี่คือตอนสุชาติวนกลับเข้ามาออกไปรอบตี 3อันนี้ตัดทิ้งตี 3ไม่ใช่รอบตายฮะแต่กลับมา6
ค่ะ
โมงนาทีนี้สำคัญฮะนาทีนี้คุณผู้ชมฮะมันจะเห็นแสงแป๊บหนึ่งเกิดขึ้นเหมือนวับหนึ่งนี่ เห็นไหมฮะแล้วดูเหมือนกับตัวของพี่สุชาติอันนี้กำลังกระเสือกกระสนออกมาใช่ไหมครับเมย์
ค่ะเหมือนโดนแบบล้มอะค่ะเซถลาลงมาล้มค่ะ
น่าจะโดนยิง น่าจะโดนยิง ทีมงานมีผังหน้าผู้ต้องหาเมื่อวานนี้ใช่ไหมเอาตัวเมื่อวานขึ้นมาประกบเลยดิ เอาตัวหน้าผู้ต้องหานะที่เป็นลูกเจ้าของบ้านน่ะ คุณผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยจากที่ตำรวจไปสอบถามคนในวงเล่าทุกคนโกหกนักข่าวโกหกตำรวจแต่ตำรวจฉลาดตำรวจบอกไม่ใช่ดูจากวงจรปิดพวกเอง6 คนอยู่ในบ้านนั่งกันมุมไหนอะไรยังไง แล้วทำไมทุกคนบอกไม่รู้
อืม
คุณผู้ชมครับวันนี้ จันสุดา รู้สึกว่าจันสุดาเนี่ยมันจะมีภาพเก่าเมื่อวานนะทีมงานผู้หญิงที่โกหกอ่ะอันนี้วันนี้น้องสารภาพแล้ว
ค่ะ
หนูโกหกจริงๆพี่เพราะคนในวงเล่าทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เรานับจำนวนหัวในวงเล่าเนี่ยเห็นบอกว่านี่คือภาพเมื่อวานนะฮะน้องจันสุดา
ค่ะ
มีเสียงจันสุดาเมื่อวานไหมลองปล่อยให้ฟังหน่อยปล่อยให้ฟังหน่อย
มันก็เลยเข้ามา แล้วเขาก็เข้ามาธรรมดาทุกที่เขาจะคุยกับพวกหนูนี่แหละแต่วันนี้เขาไม่ได้คุยกับพวกหนูนะเขาจะจุกอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เดินเข้ามานี่เลย พวกหนูก็เลยผิดสังเกตมันก็เลยเดินตามเขาเข้ามา
อืม
เนี่ยเขาก็นี่
ก่อนนั้นเนี่ยเราเขากินกับเราไหม
กินกันมาตอนหัวค่ำประมาณ4 ทุ่มยันประมาณตี 3
เขามาประมาณกี่โมงตอนที่เขามา
ตัวค่ำอ่ะ
ตัว
คุณผู้ชมครับอ่ะผมเอาย่อๆจันสุดาเล่าว่าจับอกแล้วก็ล้มลง
อืม
ปรากฏว่ากลายไปว่าในวงเล่า
ค่ะ
กับวงจรปิดมันชัดว่าคนในบ้านต้องเห็นตัดภาพมาวันนี้เลยคุณผู้ชมฮะเพราะว่าคนที่ตายก็คือพี่สุชาติเอาภาพวันนี้จุดธูปขอขมาขึ้นมาก่อนนะปรากฏว่าวันนี้คนในวงเล่าไปขอขมาตรงจุดที่เป็นศพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวคนละเรื่องแล้วคือเมื่อวานนี้บอกว่าเขาล้มแล้วน่าจะโดนทำร้ายจากข้างนอก กลายเป็นว่าคนในบ้านเนี่ยแหละฮะร่วมกันปิดข่าวเป็นยังไงเมย์อธิบายช็อตนี้หน่อยสิ
คือ3คนนี้ค่ะเป็นคนที่อยู่ในบ้านแต่ว่าทางด้านซ้ายมือสุดเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงของคนก่อเหตุนะคะก็คือคุณอรวรรณไม่ได้อยู่ในวงเล่าด้วยคนกลางก็คือคุณจันสุดาซึ่งเป็นคนเล่าเมื่อวานนี้บอกว่าเป็นลักษณะของอยู่ๆมาล้มลงแต่วันนี้กลับคำส่วนขวามือเป็นน้องคนละแม่ของผู้ก่อเหตุคือทั้งหมดเนี่ยอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้ให้การตามความเป็นจริงเลยมาขอโทษผู้เสียชีวิตณจุดที่ผู้เสียชีวิตล้มลงก็คือตรงแคร่ตรงนี้
นี่ โดยวันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมครับทั้ง3คนได้กล่าวคำพูดรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นและพยายามจะช่วยคนตายถึงที่สุดแล้วโดยการโทรเรียกรถพยาบาลแต่ทั้ง3คนไม่ได้มีเจตนาจะปกปิดข้อมูลแต่ตกใจเพราะฆาตกรคือนายวิทิวากรเป็นคนทำผิดทั้งหมดก็เลยขอขมาเดี๋ยวมีเสียงตอนขอขมาด้วยไหมขอฟังเต็มๆหน่อยสิ
ค่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้น้องอะไปให้พวกพี่ไปงานเองให้ได้อะทำยังไงก็ได้ได้ไหม โดนจิตโดนใจน้องมันอยากไป ทุกคนอยากไปงานเองกันทั้งนั้นเลย พี่พยายามช่วยนะน้องๆก็พยายามช่วยเองกันแล้วเนี่ยแล้ว คือมันหมดความสามารถแล้วอะแล้วทุกคนคือแบบเขาไม่รับพวกพี่อะทำยังไงก็ได้เปิดใจให้แบบให้เขาให้พวกพี่ไปได้ไหมเพราะพี่ไม่ได้รู้เรื่องเหตุการณ์ที่ว่า เองนั่นกันนะ น้องมันก็ทำอะไรกันไม่ถูกเพราะทุกอย่างเองดีกับน้องดีกับพวกพี่ตลอด แต่เขาอะ พี่ไม่รู้ว่าพวกพี่แม่ เองอะเป็นคนแบบเขารับพวกพี่ได้หรือเปล่า พวกพี่ไม่ได้ คนละคนกันอะคือคนที่ยิงกับคนที่พวกพี่อยู่อะมันพี่ปกป้องเองกันแล้วไงน้องมันปกป้องแล้วทำอะไรไม่ได้อะ
อยากไปอยู่แบบ อยากไปกอดพี่ครั้งสุดท้ายด้วย เพราะหนูก็อยู่กับพี่ครั้งสุดท้าย แต่ไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะ อยากไปงาน อยากไปอยู่ที่
ครับผมเล่าย่อๆตรงนี้ทั้งหมดคือคนอยู่ในบ้านหลังนี้เมื่อโกหกก็ต้องออกมาพูดความจริงกันตัดภาพไปที่จันสุดาวันนี้ที่ไปกราบตรงบริเวณจุดที่ทางด้านของนายสุชาติโดนยิงตายเพราะวันนี้ในบ้านเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีแม่ของทางด้านนายทิวากรก็อยู่ด้วยจันสุดาคือคนที่เมื่อวานนี้โกหกเนี่ยนะฮะแล้ววันนี้น้องก็เลยขอพูดความจริงน้องบอกว่าหลังจากจุดธูปขอขมาเสร็จแล้ววันนี้หนูสบายใจขึ้น <coughs> เพราะว่าตัวเองเนี่ย จริงๆเนี่ยไปขอขมาที่โลงศพเนี่ยนะฮะของคุณสุชาติด้วยถามว่าทำไมถึงต้องปกปิดความจริงเขาบอกว่าเข้าใจว่าตอนนั้นกลัวก็เลยคืออย่างนี้มาอยู่บ้านเขาอะแล้วคนยิงมาเป็นเจ้าของบ้าน
ค่ะ
น้องเป็นผู้หญิงก็เลยกลัวแต่น้องยืนยันว่าก่อนตอนที่เกิดเรื่องน้องช่วยอย่างเต็มที่อยากให้ครอบครัวของคุณสุชาติเข้าใจความจริงว่าวันนี้ยอมพูดทั้งหมดแล้วและหนูขอยืนยันหนูไม่ได้ร่วมกับนายทินกรลูกเจ้าของบ้านฆ่าคุณสุชาติ
อย่างทางฝ่ายคนยิงถ้าสมมติว่าหนูได้ไปร่วมงานเขาแบบหนูไปช่วยงานเขาแบบ ได้กันแบบเต็มที่โดยที่แม่เขาไม่ผิดใจทางบ้านก็ไม่ผิดใจอ่ะถ้าพวกหนูต้องการให้เต็มที่แบบนั้นไม่อยากให้เขาเข้าใจพวกหนูผิด
คือสิ่งแรกเราได้ขอขมาศพจุดตายแล้วเนาะสิ่งที่สองเราอยากไปที่จะไปขอขมา
ใช่ ใช่ หนูไม่ได้อยากว่าไม่ได้อยากมาไหว้ที่ที่เขาไม่ได้อยู่จริงๆ
อืม ครับยืนยันวันนั้นพยายามช่วยเต็มที่แล้ว
ใช่เรียกรถมูลนิธิพวกหนูอยู่กันไม่นิ่งเลย
แล้วทีนี้เราคิดไหมมันจะเกิดเหตุบานปลายถึงขั้นมีคนตายแบบนี้
หนูไม่ได้คิดขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้มีเหตุการณ์ทะเลาะกันในวงเล่าถ้ารู้ว่าอย่างนี้มัน พวกหนูก็เลิกกินตั้งแต่แรกแต่อันนี้มันไม่ได้มี
ถ้าญาติก็ฟังอยู่อยากจะบอกยังไงบ้างเพื่อให้เราได้ไปขอขมาศพได้ไปบอกพี่ชาติได้
ก็บอกว่าอยากจะบอกว่าพวกหนู ถ้าให้การอะไรผิดไปพวกหนูขอโทษ
อืม
แล้วคือแบบ หนูทำอะไรไม่ได้อะ
อืม
ที่แบบว่า หนูก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้มีการทะเลาะกันก่อนถ้ามีการทะเลาะกัน
ครับเพราะฉะนั้นตัวของน้องจันสุดาก็ต้องขอบคุณเพราะว่าวันนี้น้องจันสุดายอมเล่าความจริงทั้งหมดแล้วว่า
ค่ะ
ตัวของนายทิวากรเดี๋ยวมีภาพคนร้ายมาทิวากรคือคนนี้ที่เห็นอยู่นะฮะไอเนี่ยแหละคนยิงฮะเป็นลูกเจ้าของบ้านเพราะเมื่อวานนี้เขาเรียกวงเล่ามานั่งสอบแต่ละคนตาลอยกันหมดเลยนี่นะฮะแล้วล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมฮะคนตายก็คือพี่สุชาติทีมงานเปิดเพจจุดยิงขึ้นมาเต็มจอเลย
ค่ะ อืม
จะได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะวันนี้คนในวงเล่ากำลังอ้างว่าอยู่จริงแต่ว่าอยู่ห่างกับนาทีฆ่าอยู่ห่างกับจุดที่กำลังยิงนี่เรากำลังจำลองแบบให้ดูก็คือเขาบอกว่านายสุชาติเนี่ยกับนายทิวากรเนี่ยทะเลาะกันใช่ไหม
ค่ะ อืม
หรือมีปากเสียงกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนายสุชาติเนี่ยอยู่ห่างจากจุดของพยานเนี่ยพอสมควรเพราะว่าพยานเนี่ยนั่งหันหลังกำลังกินเหล้ากันอยู่สองคนนี้ตอนแรกเขานึกว่าเดินออกมาจากโต๊ะกินเหล้ามาเล่นประทัดนะฮะแล้วอยู่ๆก็เกิดเสียงดังขึ้นพอเข้าใจว่าพี่สุชาติโดนยิงเสร็จพี่สุชาติก็เลยเดินอ้อมเส้นประสีแดงแล้วก็ไปนอนตายนี่ฮะเดี๋ยวมีภาพนิ่งเปิดคู่กันมาเลยฮะกับเพจนี้
ใช่ค่ะ
<coughs> ภาพที่เห็นหน้าฮะนี่เพราะเป็นภาพสุดท้ายในวงเล่าซึ่งก่อนจะเกิดการตายกันเกิดขึ้น คราวนี้มันจึงมีคำถามว่าแล้วยิงกันทำไม เปิดวงจรปิดตัวเต็มเพื่ออธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดเลยครับเมย์เป็นยังไง
ค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็จะเห็นตั้งแต่ทางด้านของเมื่อวานนี้เราเปิดให้คุณผู้ชมดูไปแล้วว่าออกไปตอนตี 3แต่ตอนที่เป็นประเด็นจริงๆก็คือตอนที่คุณสุชาติ
6 โมง
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้ามาที่บ้านตอน 6:02 น.นั่นแหละค่ะหลังจากที่คนตายขี่กลับเข้ามาที่บ้าน 6:02 น.จะเห็นว่า 6:05 น.ค่ะอันนี้เป็นประกายไฟอันแรกนี่ก็คือคุณสุชาติเล่นพลุ
ประทัด
ใช่เล่นพลุเล่นลูกปิงปองอะค่ะมีการจุดขึ้นฟ้าเห็นไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นเงาของคุณสุชาติล้มลงเนี่ย
อ๋อ
คือคาดว่าน่าจะโดนผลักล้มก่อน แล้วหลังจากนั้นใช่น่าเพราะว่าแกถลายไปเลยเหมือนโดนผลักแล้วก็ล้มลงบนพื้นหลังจากนั้นถึงจะเห็นแสงไฟแวบขึ้นมาหนึ่งครั้ง
ผลักเหรอ เดี๋ยวดูภาพต่อนะฮะ
ซึ่งคาดว่านี่น่าจะเป็นวินาทียิงค่ะต่อจากมุมนี้ค่ะ
ไหนแสงไฟ
หลังจากล้มไปแล้วเนี่ยค่ะ
อ๋อ อันนี้น่าจะยิงก่อนหรือเปล่าผลักแล้วยิงเนี่ยฮะแวบนะเมื่อกี้เนี่ย
ผลักแล้วยิงแวบๆสองอันนะคะ
เมื่อกี้แวบเนี่ยเมื่อกี้
หลังจากแกล้มลงไปแล้ว
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะฮะเดี๋ยวลองเบิ้ลภาพนี้อีกรอบหนึ่งให้เห็นแสงแวบที่ใต้ผ้าใบอะเนาะใช่ไหมที่จะเห็นแสงแวบเนี่ยนะฮะอันนี้คือแกล้มเพลไปเรื่อยๆเลยนะฮะภาพนี้
ใช่ค่ะใช่ ล้ม เนี่ยค่ะ
อ๋อที่บอกว่าแกวิ่งหนีไปตายเมื่อกี้ตรงที่ขึ้นเพจเส้นประสีแดงให้ดู
อันนี้คือโดนยิงก่อนแล้วเดี๋ยวแกจะลุกขึ้นมา เดี๋ยวแกจะลุกขึ้นมาเพื่อเดินอ้อมกลับไป ที่ในแคร่ซึ่งแคร่จะอยู่ที่บ้านเนี่ยแกคงโดนยิงแล้วแกเริ่มเจ็บแต่แกยังไม่เสียชี้วิตทันทีนะคะเนี่ยแกก็จะเดินแล้วหลังจากนั้นแกจะเดินย้อนกลับเข้าไปในบ้านซึ่งมีแคร่อยู่
เนี่ยเหรอ โอ ย อ่ะต่อครับมีอะไรครับ
เนี่ยค่ะตัวต่อไปเนี่ยค่ะเขาก็มีการเดินย้อนกลับเข้าไปแล้วไปนั่งที่แคร่หลังจากนั้นเสียชีวิตแล้ววงจรปิดหลังจากนี้ตัวใหม่เลยค่ะเพราะว่าทางด้านของทิวากรหลังจากที่ก่อเหตุยิงไม่กี่นาที
นี่หนีเหรอ
ซ้อน ท้ายมอเตอร์ไซค์เมียไปแล้วก็ขับหลบหนีไปตอน 6:10 น.หลังจากมีการยิงเพียงแค่3นาทีเท่านั้นจะเห็นภาพมุมต่างๆที่ทิวากรขับหลบหนีไปตามเส้นทางคาดว่าเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าไปที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีเพราะว่าทางด้านของพ่อผู้ก่อเหตุบอกว่าจริงๆทั้งทิวากรกับเมียอาศัยอยู่ที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีแล้วกลับมาเยี่ยมบ้านในช่วงปีใหม่เท่านั้นเองค่ะ
นี่คือนาทีหนีตามเส้นทางต่างๆแต่จะยังไงก็ตามแต่ไม่เป็นไรอันนี้รู้ละมันหนีเดี๋ยวเปิดภาพตอนที่วากรตอนเดินเซมาก่อนจะตายหน่อยสิวงจรปิดเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมครับก็อย่างที่บอก6คนในวงเล่ายอมเปิดปากว่า
ใช่ค่ะ
น่าจะเล่นประทัดกันแล้วเขาก็เลยไม่ได้สนใจว่ามันจะมีการยิงเกิดขึ้นวันนี้ตัวน้องจันสุดาเอาคู่กันกับวงจรปิดเลยนะครับจันสุดาพาไปชี้จุด
ใช่ค่ะ
พาผู้สื่อข่าวไปชี้ว่านั่งตรงไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่เห็นนาทียิงแต่พอหันกลับไปคือสุชาติตายแล้วเลยตามเจ้าหน้าที่เขาพาเราไปดูอะไรบ้าง
นี่ค่ะเขาอธิบายจุดให้ว่าโดนยิงอยู่ตรงไหนแล้วเดินกลับมานั่งที่แคร่ไม้ตรงไหนเนี่ยจะมีช่วงที่น้องนัทนายนะคะน้องนัตตี้ของเราได้สอบถามจันสุดาว่าเหตุการณ์เกิดยังไงเปิดตั้งแต่หัว
ไอ้โต๊ะนั้นโต๊ะม้าหินนั่นคือโต๊ะกินเหล้ากันใช่ไหม
เรื่องเลยก็ได้ ใช่โต๊ะกินเหล้า <coughs> ด้านซ้ายเนี่ยค่ะเป็นโต๊ะกินเหล้าโดนยิงอยู่บริเวณหน้าปากซอยเนี่ยแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยค่ะที่ชี้ไปทางซ้ายมือก็คือจะเป็นแคร่ที่ทางด้านของคุณสุชาติเนี่ยมานั่งฟุบอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนี้ใช่ค่ะด้านในนี่แหละ
นั่งตายเนี่ยเหรอ เดี๋ยวมีเสียงบรรยากาศไหมตอนที่มีการพาชี้
มีที่คุยกับน้องนัตตี้ค่ะ
มีใช่ไหมถ้ามี เปิดขึ้นมาหน่อยสิ นี่
แต่น่าจะเป็นฝั่งนู้นนะเพราะเขาเดินมาจากฝั่งนู้น
ครับพี่
คนตายเดินโยนพลุด้วย
โยนใช่โยน
ตุ๊กจอดรถอย่างนี้นู่น
นี่เป็นจังหวะที่ยิงเลยแสดงว่าจากทางนู้นใช่ไหมพี่แล้วรถเขาจอดตรงที่เดิมนี่ใช่ไหมตรงนี้เลย
ใช่
อ๋อไม่มีใครแตะเลย
ไม่มี
แสดงว่าเขายืนกันยิงกันอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าซอยจันสุดาเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยนะครับว่าไม่ได้มีเจตนาจะปกปิดข้อมูลแล้วก็ไม่ได้จะช่วยธินกรด้วยแต่ทุกคนตกใจกันหมดก่อนจะเกิดเหตุการณ์เนี่ยมันช่วงเขาดาวเห็นคุณสุชาติและคุณธินกรทิวากรขออภัยคุณผู้ชมฮะยังเต้นสนุกสนานกันอยู่ในงานไม่ได้มีปากเสียงจนกระทั่งตี
ด้านหน้าซอย ใช่ค่ะ
3ตัวเองเห็นว่าสุชาติเสียชีวิตได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปจากงานและเวลาไล่เรียกกันเนี่ยก็สังเกตว่าตัวนายทิวากรใช่ไหมก็ขับรถออกไปด้วยอ๋ออันนี้คือนาทีก่อนตาย
ใช่ตอนตี 3
ทั้งคู่ก็แสดงว่าออกไปด้วยกันก่อนรอบหนึ่งตี
ใช่
3แล้วก็กลับเข้ามาตอนกลับเข้ามาตี 5กว่าๆเนี่ยก็ยังไม่ทะเลาะกันจนสุดท้ายเลย คำถามที่ทุกคนอยากรู้มันยิงทำไมอะเม
คือเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของจันสุดาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นช่วงที่ออกไปตอนตี
อ้าว
3ทั้งคู่หรือเปล่าคือเหมือนไปมีเรื่องอะไรกันข้างนอกหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ก่อนตี 3ที่นั่งสังสรรค์อยู่ก็ยังไม่มีอะไรกันแล้วก็ออกไปตอนตี 3แล้วก็ทางด้านของคนก่อเหตุที่วากรกลับมาก่อนตอนตี 5กว่าๆใช่ไหมคะแล้วก็คนตายกลับมาตอน6 โมงแล้วหลังจากนั้นน่ะก็มีเหตุการณ์ยิงเลย
ก็น่าจะมีปากเสียงจากงานช่วงตี 3หรือเปล่าแล้วกลับมาแป๊บเดียวก็คือฆ่าเลยเอาฟังเสียงจันสุดาให้สัมภาษณ์หน่อยฮะ
ข้างนอกหรือเปล่า ค่ะ
มันเร็วอ่ะมันปุ๊บปั๊บมาพอถึงปุ๊บ หนูเขาก็ อันนั้นไปอ่ะแล้วพวกหนูก็ไม่รู้เรื่องแล้วเขาโดนอะไรมาตั้งแต่แรกอันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะอยู่กัน 4-5 คนดีแรกที่อยู่ที่วงเรา ที่อยู่กินกันตอนคืนตี 5 6 โมงอ่ะ แล้วเขาวิ่งเข้ามาพอวิ่งเข้ามาอีกคนนึงก็วิ่งเข้ามา แล้วก็ยิงกันโดยที่
คือจอดไม่นานก็เลยยิงเลย
ไม่รู้ จอดรถตามพิจารมาก่อนสักพักหนึ่งแล้วทางนู้นเขามีเรื่องอะไรหนูก็ไม่รู้ อันนี้หนูไม่รู้ว่าเขา
แค่นัดเดียว
ใช่หนูไม่รู้ว่าเขามีปมอะไรกันแต่ว่าในวงเล่าเขาไม่ได้ตีกันแน่นอน เขาไม่มีเรื่องกันในวงเล่าใช่ทางส่วนที่นั่งกินกันกองฟางอ่ะก็คือพอเห็นว่าพี่ชาติโดนยิงก็วิ่งมาช่วยเขา ทุกคนที่อยู่เป็นน้องๆอ่ะก็คือไอ้นี่พี่ชาติกันหมดแล้วก็ช่วยกันดูแต่ไม่รู้ว่าเขามังใจอะไรกัน
แล้วกลัว
มันยังกลัวมันไม่ใช่ว่าพวกหนูจะแบบ ไม่อยากจะไปบอกไอ้เทียแรกๆอ่ะที่บอกเขาวิ่งมาวิ่งยิงอ่ะสถานการณ์ตอนนั้นหนูก็สตันเหมือนกันแบบ จะทำยังไงอันนี้ก็คนในบ้านที่อยู่ด้วยกันกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจอยู่ก็เลยให้การ
ใช่หนูก็เลยให้การแบบผิดๆไป
คุณผู้ชมครับนี่คือนาทีตอนสุชาติใช่ไหมออกบ้านรอบที่1ตี
ค่ะ
3แล้วก็กลับเข้ามาแล้วก็ถูกยิงเอากลับมาตรงนี้วันนี้ทั้งหมดพอเปิดปากแบบนี้คุณผู้ชมฮะมันก็เลยทำให้นอกจากแก๊งวงเล่าต้องไปขอขมาตรงจุดที่มีการตายแล้วเห็นบอกแก๊งวงเล่าวันนี้ก็ไปที่วัดไพรสะเดาคราวนี้ต้องไปกราบศพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะเรื่องที่พูดไม่จริงเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้มีแม่ของคนตายแล้วก็ญาติคุณผู้ชมฮะนั่งรอฟังกล่าวคำขอขมา อย่างที่บอกว่าแก๊งขอขมาเนี่ยมีน้องจันสุดาแล้วก็มีแม่บุญธรรมใช่ไหมแม่เลี้ยงของมือปืนด้วยซึ่งก็ต้องมากราบเขาด้วยนะฮะเพราะเขาตายไหนมีบรรยากาศตอนกราบขอขมาด้วยใช่ไหม
แม่เลี้ยงค่ะ ค่ะ
มีใช่ไหมอันนี้ที่งานศพเนี่ย เดี๋ยวเร่งภาพไปตอนจุดธูปขอขมาหน้าโรงเลยแล้วกันนะฮะ เอาเปิดภาพตรงนั้นขึ้นมาเลยที่มีเสียง นี่ฮะ ว่าตอนจะไปปักธูปจันสุดาทำธูปร่วงด้วย
อืม
ก็ต้องหยิบธูปขึ้นมาแล้วมาปักใหม่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นี่ หลังส่วนทางด้านแม่เลี้ยงของมือปืนก็ร้องห่มร้องไห้ อ่ะขณะเดียวกันตอนไปไหว้ญาติคนตายฮะแล้วจะมีเสียงตอนสารภาพทั้งหมดเอาภาพตอนไหว้ญาติคนตาย แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังใช่ไหม
ค่ะ
ลองฟังดู
คือน้องอ่ะ มันอยากมางานนะเหมือนแบบมาพี่ชายทั้งคนอะไรเงี้ยอยากมางานมาร่วมงานด้วย เมื่อเช้าก็จุดธูปบอกว่าถ้าทำไงก็ได้พี่มาที่งานนะพี่อยากมางานเองน้องๆมันอยากมามันไม่ได้ผิดไม่ได้อะไรช่วยเหลือหนูแล้วมันช่วยหนูตลอดแล้วอะคือน้องก็แบบคือทำยังไงก็ได้พี่อยากมางานเองอะ
แต่ว่าพูดไม่ปิ้นป้อนมันก็จบกันไปแล้วเรื่อง
ถ้าเกิดมาได้พี่อยากมาทุกคืนเลยนะ เป็นคนในครอบครัว
เมื่อวานปิ้นป้อนวานพูดไม่แบบนี้นี่
แต่ยังเด็กเมื่อวานเนี่ยคือมันไม่รู้จะพูดว่ายังไงมันคือมันกำลังงงอะแต่ว่ามันให้ปากคำคือมันให้ทุกอย่างนะทุกข้อกล่าวหาแล้วนะ
ไม่ใช่เด็กแล้วใหญ่กันหมดแล้ว
ครับเสียงอาจจะไม่ค่อยชัด
มันรับ
คุณป้าเสื้อขาวนั่นคือแม่ใช่ไหม
แม่เลี้ยงคนก่อเหตุใช่ค่ะ
ของมือปืนคุณผู้ชมฮะแล้วที่น่าสนใจคืออะไรไหมคือญาติคนตายเนี่ยวันนี้เขาไม่ยอม
อืม
เขาถามว่า ในเมื่อแม่เลี้ยงอุตส่าห์มาเนี่ยและไอ้พ่อคนร้ายเนี่ยทำไมมันไม่มาเพราะไอ้พ่อคนร้ายเนี่ยก็อยู่บ้านเดียวกันปรากฏว่าเมียเนี่ยก็เลยชี้แจงแทนบอกว่าผัวหนูไม่มาเนี่ยเพราะผัวหนูติดดูวัวลานที่บ้านปรากฏครอบครัวคนตายบอกเฮ้ยลูกเขาตายทั้งคนแล้วทางด้านเจ้าของบ้านไม่มาได้ยังไงจะมาอ้างว่าเลี้ยงวัวได้ยังไงแล้วส่งเมียเนี่ยมาแทนแล้วทำไมเมื่อวานพูดไม่จริงคือญาติเนี่ยกำลังสงสัยว่าในบ้านนี้ปิดบังอะไรกันอยู่เพราะไอ้ลูกเจ้าของบ้านดันกลายเป็นมือปืนและไอ้ลูกเจ้าของบ้านดันหนีไปแล้วเนี่ยนะฮะเอาแหละจะยังไงก็ตามแต่วันนี้ถึงจะเคลียร์กันไม่ลงตัวแต่หมายจับเนี่ยยังไงมันออกแล้วก็คือที่วากรล่าสุดเราได้คุยกับคุณพ่อเขาแล้วใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือคุณพ่อไพโรจน์เพราะคุณพ่อไพโรจน์เองเนี่ยแกก็อ้างว่าแกก็ไม่รู้ไม่เห็นอีกเหมือนกันวันนี้ติดเลี้ยงวัวก็เลยไม่ได้ไปกราบขอขมาศพคุณพ่อบอกว่าตอนนั้นนอนหลับไปแล้วเหรอเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะเขาบอกแกไม่รู้ไม่เห็นเหตุการณ์จริงๆเพราะว่าหลังจากเขาดาวตอนเที่ยงคืนกว่าๆแกก็ขึ้นนอนแล้วนะคะมารู้ข่าวอีกทีตอนเช้าก็คือสุชาติเสียชีวิตอยู่ที่แคร่หน้าบ้านแล้วแกไม่รู้จริงๆ
แป๊บหนึ่งนะ แล้วไม่มีใครไปเรียกเหรอพ่อพ่อ สุชาติตายถูกไหมฮะทีมงานขวามือเปิดภาพวงจรปิดตอนที่วากรลูกของคุณพ่อหนีหน่อยเอาวงจรปิดตอนหนีเลยครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรื่องศพทั้งศพตายอยู่ในบ้านมันต้องเรียกเจ้าบ้านแล้วนะแต่พ่อหลับใช่ไหม
ค่ะ ใช่พอหลับมารู้อีกทีก็คือตอนเช้าสุชาติเสียชีวิตแล้วพอไปถามคนที่อยู่ในวงเล่าเขาก็เล่าเหมือนที่กับให้ข่าวไปตอนแรกก็คือไม่ได้เกี่ยวกับลูกชายแกบอกแกเพิ่งมารู้ว่าลูกชายเป็นคนยิงคนตายเนี่ยก็เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ตอนที่พยานไปให้การกับตำรวจหมดแล้วค่ะแล้วก็เมื่อวานตอนค่ำที่วากรลูกชายโทรศัพท์มาหากับทางด้านของผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอัมพวาจะขอเข้ามอบตัวตั้งแต่เมื่อวานแต่ยังไม่มาตอนนี้ไม่รู้ไปหลบหนีอยู่ที่ไหนเพราะว่าหลังเกิดเหตุก็หนีไปกับเมียของเขาเพราะปกติก่อนหน้านี้เขาจะอยู่ที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนานๆครั้งจะมาสังสรรค์ที่บ้านของคุณพ่อนี่แหละค่ะ
ส่งก็เหมือนว่าคิดว่ามันจะมอบนะ เพราะเหมือนว่า มันก็รู้ว่า โทรคุยกับผู้กำกับก่อนแล้ว เนี่ย
เมื่อวานหรือวันนี้พ่อ
โทรคุยกันเมื่อว่าโทรคุยผู้กำกับเมื่อตอนมืดแล้วไม่มีเลยไอ้เรื่องงัวลานเนี่ยมันไม่เคยทะเลาะกันเลยเรื่องงัวนี่นะ
แข่งไปแทงของกันไป
ไม่มีเลยไม่ได้ฝากเลี้ยงก็เหมือนว่าทีมงานคือว่าไปจะไปลานเนี่ยก็คือต้องไปด้วยกัน
ลูกเราไปตามหาที่บ้าน3 วัน
ไอ้ตรงนั้นผมก็ไม่รู้อีก ไอ้เรื่องเนี้ยนะ
พี่โตแกอยู่บ้านกับเราไหมหรือว่า
ไม่ได้อยู่ไง ไม่ได้อยู่ที่นี่
ได้ยินเสียงปืนไหมพ่อ
ไม่ได้ยินเลย
เรามารู้ว่าเป็นพี่โตตอนไหนพ่อใครบอก
ก็คือว่าไอ้เรื่องเนี้ยมารู้ตอนไม่ เพิ่งมารู้เนี่ยแหละเนี่ยที่ว่าออกข่าวกันนี่แหละก็ยังไม่ได้บอกกันอะไรกันไงผมมันคือว่าผมก็ตกใจด้วยไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น
เพราะเราก็สนิททั้งสองเนาะ
สนิทไอ้นั่นก็ ไอ้นั่นลูกไอ้นี่อย่างเงี้ยก็ยากจะนะก็พยายามว่าที่มันคุยกันไอ้หลานไอ้น้องสาวอะ ก็บอกกันว่าถ้ามันโทรมาก็บอกว่าให้ มอบตัวเถอะ
คุณผู้ชมครับไหนเปิดภาพนี่ทิวากรใช่ไหมชี้ลูกศรเอาไว้แล้วใช่ไหมไม่เป็นไรเปิดภาพพ่อไว้ก่อนคุณผู้ชมฮะแหมเจ้าของบ้านหลับนี่ฮะไม่มีใครปลุกพ่อเลยเนาะว่าลูกพ่อฆ่าคนตายปรากฏว่าวันนี้นักข่าวก็เลยตื้อพ่อไหนเมเล่าดิตื้อพ่อให้ทำอะไร
ค่ะ น้องนันดนัยก็พยายามขอคุณพ่อบอกคุณพ่อโทรหาทิวากรลูกชายให้หน่อยว่าตอนนี้อยู่ไหนยังไงจะเข้ามอบตัวเมื่อไหร่แต่ปรากฏว่าคุณพ่อบอกไม่มีเบอร์ติดต่อลูกชายก็เลยไม่ได้โทรหา
แป๊บนะแป๊บ บอกว่าลูกชายโทรหาว่าจะมอบตัวไม่ใช่เหรอโทรหาใคร
บอกว่าโทรหาผู้กำกับ
อ๋อ
โทรหาผู้กำกับจะขอเข้ามอบตัว
แล้วพ่อไม่คิดจะเอาเบอร์ลูกบ้างเลยเหรอ แม่ นี่ วันนี้บอกไม่มีเบอร์
ไม่มีเบอร์ลูกชาย
แล้วรู้ด้วยว่าลูกโทรไปหาผู้กำกับว่าจะมอบตัว พ่อไม่คิดอยากจะติดต่อลูกบ้างเลยเหรอฮะ นี่ฮะ และอย่าลืมนะเรื่องนี้สังคมเขาคาใจเพราะตอนแรกในวงเล่าโกหกกันหมดแล้วมันเป็นบ้านพ่อไง
ค่ะ
นี่ฮะแล้วมันเป็นลูกพ่อด้วยฮะ แล้วตอนนี้พ่อไม่มีเบอร์ก็ต้องเชื่อเพราะพ่อเขาบอกอย่างนี้ถูกไหมฮะหลับฮะ คุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้งานศพคนตายก็ไม่ไปติดเลี้ยงวัว
อืม
นี่ กลับมาตรงนี้ภาพสุดท้ายของคนตายก็คือพี่ชาติที่กำลังสนุกกับกลุ่มเพื่อนฝูงแล้วใครจะนึกว่าอยู่ๆโดนทิวากรฆ่าตายเห็นบอกเป็นภาพที่จุดเขาเรียกอะไรไฟเย็นใช่ไหม
ค่ะ อืม ใช่ค่ะตอนเวลาเขาดาวประมาณเที่ยงคืนเนี่ยเขาก็มีการจุดไฟเย็นกันนี่จันสุดา
นี่ อ๋อกับน้องจันสุดา
แล้วก็คนที่อยู่ในงานี่
น ฮะเพื่อนที่เมื่อวานนี้บอกว่าเขามาล้มแล้วเขาตายเนี่ย และสุดท้ายโกหกกันหมดทั้งวงเนี่ยนะฮะ นี่ พ่อหนุ่มคนนี้ที่เมื่อวานนี้นั่งให้สัมภาษณ์คงจำได้นะฮะ อ่ะทั้งหมดนี้ยอมรับแล้วแต่ตำรวจเขาก็ไม่ได้ไปอะไรถูกไหมฮะเพราะเขารอที่จะติดตามตัวคนร้ายก็คือนายทิวากรเนี่ยเปิดภาพวงจรปิดคู่กันหน่อยได้ไหมตอนทิวากรขับรถหนี
ค่ะ อืม
<coughs> เพราะคุณพ่อก็ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับลูกชายเนี่ยนะฮะ เอาวงจรปิดคู่กันหน่อยกับภาพสุดท้ายของสุชาติก่อนตาย เอามาคู่กันนี่ แล้วเบอร์เมียมีไหมเมียของทิวากรก็คงไม่มีกะ
อืม
ขนาดเบอร์ลูกยังไม่มีเลยนะฮะนับภาษาอะไรจะมีเบอร์สะใภ้เนี่ยนะฮะนี่ฮะส่วนที่ว่าจะมีใครโดนจับเพิ่มไหมเดี๋ยวรอตำรวจก่อนเพราะตอนนี้มันมีแค่ลูกชายเจ้าของบ้านที่หนีไปนะฮะ
อืม